ถึงตกตรงเรือสีขาวเราบอกไม่ใช่ตรงมาเรือสีดำ
ไหนมันอยู่ไหน
บอกอยู่ตรงเรือสีขาว
แล้วเราจะไปนั่งทำไม เรา
ไม่ไอ้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้ของดีกระเป๋า
ก็ไปดิไปดิไปดิก็ไปดิถ่ายเรือ นี่เรือเสือดำ กำลัง ลำเลียง กระเป๋า นักท่องเที่ยวขึ้นจากเรือนี่ เนี่ยเดี๋ยวกลับเรือลำนี้แหละ ขนาดบรรจุร้อยกว่าท่าน นี่ นู่นไง เสือดำโกนู่น โอ้โหเขียนไว้เนอะ ยี่สิบสองเมษายนสองห้าหกแปด ที่ท่าเรือเกาะกูด ยี่สิบสองเมษายนสองห้าหกแปด รถจอดรอด้านบนขึ้นไปเลยถ้าได้กระเป๋าแล้ว คนที่ได้กระเป๋าแล้วไปขึ้นรถเลย เดี๋ยวท่าเรือจะพัง <laughs> อย่าอยู่กันมาก นู่นเรือดำน้ำมาอีกแล้ว เนี่ยเรือเขาไปดำน้ำไปตกปลามานะ วันเมื่อวานเจอกันเยอะเลย นู่นลำนัวลำนัวลำนัว เนี่ยเขาไปดำน้ำตกปลากันมา เมื่อวานไปมาแล้ว แต่เมื่อวานไปสปีดโบ๊ทนะ ไปไปต่อสองแถวไปเลย ไปต่อสองแถวไป ของใครของมันยก <laughs> ของใครของมันยกยังไม่ยอมยกกันอีก นี่อะไรวะน้ำมันเหรอ น้ำมันนี่วะ นี่เอาน้ำมันมานี่ ซื้อน้ำมันมาจากฝั่งนู้น นู่นเรือเสือดำ